ร่องรอยได้เยอะอยู่เนาะว่าไปก็ มันขึ้นเยอะอยู่นะตรงนี้ดูแล้วก็ได้ไปหลายดอกอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูดอกของเราบ้างดิโอ้มีแต่รอยตัดจ้าเพื่อนๆไม่เป็นไรนี่ไง ยังมีอยู่จ้า ทุกคน พอได้อยู่นะ นี่มีไหม มาจ้าทุกคนนี่ ได้อยู่ได้อยู่ ลงสายตาเขา ก็เป็นของเรา ทำคลิปเก็บเห็ดก็ไม่ปังเหมือนคนอื่นเขาแล้วจ้า แต่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมาตลอดนะจ๊ะ อันนี้เหมือนมากเลยนะแต่ไม่ใช่จ้าทุกคนเนี่ย มันกินได้อยู่นะแต่ว่าคนไม่นิยม เราก็ไม่กล้าลองจ้ะแค่เห็ดผึ้งหวานก็กินไม่ทันเลย ไม่ถึงว่าอู้ตรงนู้นมีรอยตัด เห็ดผึ้งหวานเขาขึ้นเร็วนะอย่างที่เราบอกถ้าดอกแบบนี้บางคนเขาคงไม่เอาอ่ะจ้ะแต่ว่าเราเอา นี่จ้ะเพื่อนๆนอนถูก <laughs> มันไม่ดีแล้วมันนิ่มแล้วเสียดายจังเลย นี่กำลังโผล่เห็นไหม <laughs> นี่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  นี่ ไม่ขี้เหร่นะดอกนี้ <laughs> ดูดิ เพื่อนดูเราไม่กล้าเหยียบแถวนี้กลัวเหยียบเห็ด <laughs> นี่จ้ะ พรุ่งนี้ก็โตแล้วดอกเนี้ย มาจ้ะทุกคนนี่ ดอกนึง โอเคเลยนะดอกเนี้ย งามเลยจ้ะ ขนาดเนี้ยอร่อย เนี่ยจ้ะ กรุบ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  เห็ดเขาโตเร็วเห็นไหมโอ้กระจุยกระจายเลยจ้ะไม่ใช่เรานะ <laughs> คนมาเก็บก่อนจ้า ก็ได้แต่มอง ได้แต่มอง ที่เขาเก็บไป จ้าเพื่อนๆนี่ อวบเลย เธอแอบอยู่นี่เอง เกือบเหยียบนะจ๊ะเพื่อนๆดอกนี้ ลอดข้ามไปข้ามมาเลยแต่นี่ เห็นไหม พรุ่งนี้เขาก็โตแล้วจะเห็ดแบบเนี้ยเขาโตเร็วมากจ้ะ เนี่ยแบบเนี้ยเราว่าอร่อย เพื่อนดูเห็ดอันนี้เราไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ยเยอะนะเนี่ย เห็นปะขาวๆแต่เราเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็ดผึ้ง ดอกหนึ่งอยู่ตรงไหนเนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะ แบบนี้เลยใช่เลย แบบนี้อร่อยดี ทุกคนกรุบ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 เขากำลังขึ้นนะว่าไปแล้ว เนี่ย พรุ่งนี้ก็โตแล้วจ้ะ มาจ้ะทุกคนเห็นแหละ ดอกหนึ่งดอกอื่นไม่เห็นเห็นดอกนี้จ้ะ นี่โอ้นี่ ไปแอบอยู่ตรงป่านี่ ที่ร้อนๆนี่จ้ะ ขึ้นตรงที่แสงส่อง ก็มีคนมาเอาไปบ้างแล้วนะ เขาก็ชอบขึ้นตรงขอบนี้เพราะว่ามันมีแสงจ้ะ มีไหมจ๊ะ มีก็ไปด้วยกันซะดีๆมาหาฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ยเห็ดไข่แบบนี้เยอะจ้ะ ไม่รู้เห็ดใคร แต่อันนี้เห็ดเรา นี่จ้าเห็ดเราเห็ดเรา ไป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  กำลังกินเลย เราเห็นหลายดอกอยู่เลยจ้ะ เพื่อนโอ้ยดอกเนี้ยไม่รู้ว่าใครเตะเลย แต่ว่า เขาใช้ได้เลยเนี่ยเราเอายังแข็งเป๊กเลย ปิดไว้ก่อนเสียดาย เสียดายจัง มีอีกไหมจ้าตรงนี้ แต่ตรงนี้เราเห็นจ้าเพื่อนๆแอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่นี่ไงแอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่ อุ้ยเกือบไม่ทันการเนี่ย เกือบเกือบเกือบ นี่ เกือบไม่ทันการ ยังแข็งอยู่ ยังอร่อยอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยอร่อยอยู่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้รออยู่เลย ใช่ไหม อย่างงามเลย เดี๋ยวเอามีดตัดหน่อย มาจ้ะเธอ นี่คนมาก่อนเขาตัดไว้นะเราก็ตัดรวมไปเลย ตัดรวมไป รอยตัดเยอะเลยจ้า เราก็เจอลูกหนึ่ง นี่ ยังดีได้ลูกหนึ่งเดินมาตั้งไกลเนี่ย มีอีกไหมจ้า แอบอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย นี่จ้ะ อีกลูกหนึ่ง สองลูกเลย สามลูกแหละ เดี๋ยวดูแล้วอะ จ้ะ เพื่อน นี่อีกลูกนะ โห อยู่ในรากไม้เลยอะ ทำไงดี <laughs> ดึง ว้าย มันดึงไม่ได้เลย หัวหักเลย ขออภัย โอ้ย ยุง ยุงแบบว่าตัวโตมากเลย มันจ้องจะกัดแต่หน้า เพราะหน้ามันฉีดยากันยุงไม่ได้เนาะ มีอีกดอกที่เราเห็นนะ นี่จ้ะ เพื่อน นี่ ดอกนี้จ้ะ อันนี้พลาดสายตา นี่ ได้จ้า ตรงนี้ได้สามสี่ดอกเลย อุ้ย อันนี้หัวหัก จะได้จัง ปิดรู ดีทีเดียวจ้ะ ดีจ้ะ ดี นี่ ใช้ได้เลย ดีจ้ะ มีอีกไหมจ๊ะ แถวนี้ถ้าเดินอาจจะเหยียบเพ่อะไรเงี้ย นี่ลูกนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันโอเคไหมเนี่ย มันนิ่มอ่ะ โอ้ แมงกินแล้วจ้ะ แมงกินเขาแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ เวลาเจอที่เดียวกันมันจะมีหลายลูกอยู่จ้ะ ก็นี่ เละหมดเลยนี่ นี่ก็นิ่มจ้ะ เพราะว่าโดนน้ำ นี่ก็นิ่ม มันอยู่ในร่องน้ำอะจ้ะ ได้แค่นี้เลยจ้ะ ดวงจันทร์สวยมากเลยจ้า